กลับมาในช่วงนี้ท่านผู้ชมครับเอาละมาถึงช่วงสำคัญอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับพร้อมไหมฮะที่จะตอบคำถามจากท่านที่ใช้ชื่อใน
ค่ะ
Facebook ในแฟนเพจของเรายิ่งถก กนกซักคุณจุธามาศนะฮะเด็กที่อยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่ชั้นประถมผู้ปกครองเนี่ยเขาพูดยังไงกันคะที่จะทำให้เด็กเข้าใจว่า ไม่ได้ไปโดนทอดทิ้งแสดงว่าเจอปัญหาแล้วว่าจะเอาลูกที่อยู่ในชั้นประถมยังเด็กนะ
ไปอยู่โรงเรียนประจำ
อาจจะยังไม่ถึง10 ขวบเนี่ยนะครับ ไปอยู่โรงเรียนประจำซึ่งพ่อแม่กลับบ้าน
ค่ะ
พูดกับเด็กยังไงให้เด็กรู้สึกว่าโอ๊ยพ่อแม่เอาหนูมาทิ้ง อาจารย์พอจะมี
แล้วมันเป็นความจำเป็นอะไรล่ะคะทำไมถึงต้องย้ายเด็กไปอยู่โรงเรียนประจำ
เขาไม่ได้บอกมาเอาเป็นว่าจะต้องไปอยู่อ่ะ
ก็เรียนถึงถามไงคะเพราะว่าการที่จะเอาลูกไปอยู่โรงเรียนประจำคุณต้องมีเหตุผลอันสมควรแล้วเหตุผลนั้นล่ะค่ะคือสิ่งที่คุณจะบอกกับลูก
จะต้องไปอยู่โรงเรียนประจำ ต้องบอกกับลูก
คุณกนกคะการพูดและอธิบายในสิ่งที่ดีที่สุดและก็ละเอียดที่สุดนั่นแหละคือจุดที่สำคัญคุณกนกรู้ไหมคะคนบางคนเลี้ยงลูกแบบเลี้ยงแบบไม่ห่างจากอกค่ะจะกินข้าวก็ต้องป้อนตักกับข้าวพอจะกินไข่ต้มก็เคาะไข่แกะเปลือกวาง นะเอาช้อนตักไข่ออกเอาน้ำปลาใส่ให้
ทำให้เองหมดเลยทำหมดเลย
ดีไม่เคี้ยวแล้วคายออกมาใส่ปากลูกก็บุญเท่าไหร่ละการที่คุณจะเอาลูกไปอยู่โรงเรียนประจำเดียนเห็นดีเห็นงามด้วยมัน
มือ
independent ค่ะสอนให้เด็กมีความเป็นตัวของตัวเองดูแลตนเองได้ในเรื่องส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกเด็กค่ะรองเท้าเก็บเข้าที่นะลูกกางเกงในหยิบใส่ลิ้นชักนะคะหนูซักเองไหมคะลองซักถุงเท้าเองสิคะลูกเอาสองคู่นี้ไปลองซักนะวันที่แม่ไม่อยู่หนูต้องทำเองไข่ลวกทำเป็นไหมลูกเอาไข่เจียวไหนลูกไปทำเองสิลูกต้องสอนรวมกันถึงกระทั่งเวลานอน แยกห้องนอนค่ะนอนมุมนี้ปิดประตูให้เรียบร้อยนะลูกนะหนูต้องหัดนอนและอยู่คนเดียวให้เป็นนะลูกหนูโตแล้วค่ะลูก
แสดงว่าจะไปอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยควรจะ
ต้องเตรียมตัวลูกถูกต้องไม่ใช่อยู่ๆวันนี้กอดกันอยู่โอ้พรุ่งนี้หนูก็จะไปนอนโรงเรียนแล้วแม่คิดถึงแย่เลยอีแม่แบบนี้นี่น่าจับเอาหมอนกดให้ตายไปเลยทำแบบนี้ลูกมันจะไปอยู่ยังไง
ตั้งแต่อยู่ที่บ้าน แต่ผมว่าแม่ส่วนที่อาจารย์บอกก็คืออยากจะให้ลูกดูแลตัวเองได้เนี่ยนี่น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ลูกอยากจะให้ลูกไปอยู่โรงเรียนประจำ
แม่มันฟูมฟาย มันก็แล้วแต่เหตุผลค่ะลูกดื้อมากนะคะก็จะดัดสันดานลูกส่งไปโรงเรียนนี่ก็คือวัตถุประสงค์และวิธีการผิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดียนไม่ทราบนะคะเดียนถึงถามว่าทำไมคุณถึงจะเอาลูกไปอยู่โรงเรียนประจำ
แล้วต้องมาอธิบายให้ลูกฟังเหรอ
คุณเลี้ยงเองใช่ต้องอธิบายสิแล้วเดียนก็ต้องถามว่าเลี้ยงเองไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะให้ลูกดูแลตัวเองได้เนี่ยจะบอกลูกว่ายังไงอ่ะ
ดูก็ต้องค่อยๆสอนสิคะลูกของเขาเขาก็ต้องสอนเองสิเบ่งออกมาจากท้องตัวเองยังไม่รู้วิธีสอนแล้วชาวบ้านที่ไหนจะมาสอนลูกของตัวล่ะใช่หรือเปล่ามีใครรู้จักลูกของตัวเองดีเท่ากับตัวเองมีไหมคะเดียนก็ต้องถามคำนี้
หรือไม่งั้นก็ต้องแรกๆที่ไปอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปบ่อยหน่อย
ก็มีส่วนนะคะการไปเยี่ยม
ค่อยๆ ใช่ไหม
บ่อยๆก็คือตามข้อตกลงค่ะตั้งใจเรียนนะลูกนะเดี๋ยวแม่มาอังคารกับพฤหัสแล้ววันศุกร์แม่รับกลับลูก
แล้วค่อยๆเฟดลง
เฟดออกไปพอดีวันนี้แม่ไม่ว่างจะโกรธแม่ไหมเนี่ยลูก
อืมอืมอืม
ยังไงแล้วก็ตามเรามีโซเชียลมีเดีย
อืมอืม
เรามีโทรศัพท์นะคะสำหรับ FaceTime ได้หรือคุณจะมีโทรศัพท์อย่างอื่นที่สามารถใช้ได้ปัจจุบันมีเยอะแยะที่มองเห็นหน้าพูดจา
อ่า อ่า
มันไม่ได้ห่างไกลกันเมื่อก่อนนะคะคิดถึงลูกเดี้ยนไปต่างประเทศครั้งแรกเดี้ยนเขียนจดหมายถึงคุณแม่
อืม
7-8 วันค่ะกว่าจดหมายจากต่างประเทศจะมาถึงคุณแม่
สมัยนี้เป็นไง
สมัยนี้เหรอคะยกโทรศัพท์ตลอดเวลา
เห็นหน้ากันด้วย
3 เวลาหลังอาหารเช็คด้วยอยู่ไหนอะอยู่ห้องทำไมคนเดินเยอะอย่างเงี้ยอยู่ห้างอะไรเนี่ยเห็นไหมคะ
เออหลอกกันไม่ได้แล้ว
ใช่
แต่เด็กบางคนไปอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยเด็กเขาก็ชอบก็มีนะ
ชอบค่ะ
อาจารย์ บางคนใช่ไหม
พ่อขี้บ่นแม่ขี้บ่นปู่เอาอย่างหนึ่งยายเอาอีกอย่างหนึ่งโอ้ยเวียนหัวไปดีกว่าไม่อยากอยู่แล้วสวนสนุกสูงวัยแบบนี้ไม่ไหวค่ะ
ขอไปอยู่เลย เออ สรุปแล้วก็คือตอบคุณจุฑามาศว่าก็
ถ้าคุณจะเอาลูกไปเรียนที่โรงเรียนประจำคุณต้องเตรียมตัวลูกให้พร้อม
เตรียมตัวลูก
กรุณาอย่าผลักลูกออกไปจากอกจนกระทั่งลูกมีทัศนคติเสียว่าการที่เขาต้องไปอยู่โรงเรียนประจำนั้นเพราะแม่แกล้งหรือเพราะเหตุผลอื่นๆที่ไม่ได้เป็นความยินยอมของเขาคุณกำลังทำผิดอย่างแรงค่ะ
ต้องให้เขามีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เอาละฮะก็ขอให้ การส่งลูกไปโรงเรียนประจำครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะ
ค่ะค่ะ
ลาไปก่อนนะครับคืนนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีครับ พูดยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกกนกไม่มีลูก กนกก็ไม่เคยคิดจะเอาลูกไปโรงเรียนประจำหรอก
ใช่ มีแต่เอาเมียไปโรงเรียนประจำเนี่ย
อ๋อจะหาเมียใหม่เหรอ